มื้อนี้ก็มาเตรียมสถานที่นะครับ อีก 3 มื้อจะฮอดงานนะท่านผู้ชม อันนี้พี่ตั้มก็กำลังเอาว่าว3 เมตรลงนะครับ ตัวนี้เป็นหลักจริงเด้อครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแทรกก่อนจักหน่อยนะครับ เป็นหลักจริงนะครับ ที่จะวัดความสั้นนะครับ หรือวัดความสูงของว่าวนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ หลักตัวนี้ครับ ความสูงจะอยู่ที่ 2 เมตรเด้อพี่น้องครับ ฐานออกจากนี่มาบ่องมัดเสือกนะครับ เสือกจะมัดอยู่ซื่อนี่นะครับ แล้วก็จะวัดความสั้นขึ้นไปนะครับ 60 เซนติเมตรครับ หลักนี้นะครับ อ่ะ พี่น้องครับ สำหรับผู้ใดสิมาแข่งนะครับ กะเบิ่งตัวเลขไว้นี่นะครับ นี่ครับ ขอให้มันหมาน ให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับผม วันที่ 24 ตรงกับวันจันทร์ เดือนกุมภาพันธ์ เจอกันครับ 2568 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้มีพี่น้องสมัครมาค่อนข้างจะหลายนะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เฮามารับชมว่าวตัวนี้ครับ อีก 100 เมตรสุดท้ายครับ ครับ ตัวนี้ก็ซ้อมได้เท่าใดก็ไอ้ตัวนี้ ได้ 140 นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เหล็กความสั้นตัวนี้ก็คือมันขึ้นเต็มที่นะพี่น้อง มันจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็คือเมตร 6 นี่ถือว่าสั้นแฮงนะครับ เมตร 6 นี่ถือว่าสั้นแฮง ถ้าเปรียบเทียบกับอยู่ว่าอยู่ประมาณ 109 เนาะ ประมาณ 190 นะพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เพราะว่าบ่ให้มันเลยหลักนะพี่น้อง ให้มันวัดง่ายๆนะครับ ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังมา คือมาเดิกแท้อ้าย
ก็ติดว่าวแล้ว
ครับ แล่นเด้ออ้าย อยู่ลานคนหลายบ่
จังหวะไกลมากว่าหั่นก็บ่ได้เบิ่งครับ
ครับ อยู่นี่ครับ นี่ก็ว่าวเพิ่นจะลงสนามนะครับ ร่วมการแข่งขันนะครับ กะบ่ต้องมีหยังหลายครับพี่น้องครับ นี่ครับ กะลงเพื่อสนุกสนานนะครับ บ่ได้คาดหวังหยังมากมายนะครับ ได้ก็ดีครับพี่น้อง บ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับ ได้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนชีวิตเฮา บ่ได้เฮากะ เกมกีฬานะพี่น้อง มีแพ้มีชนะครับผม ครับ พอได้ม่วนกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชม อีก 50 เมตรสุดท้ายครับ จะลงสู่พื้นเป็นที่เรียบร้อยครับ สถานที่เฮาก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ก็ขอบคุณเต็นท์นะครับ แล้วก็โต๊ะเก้าอี้จากเทศบาลตำบลเมืองจระแมนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ให้ลูกให้หลานนะครับ มาจัดกิจกรรมดีๆนะครับ จัดกิจกรรมว่าวนะพี่น้อง แข่งว่าวสั้นนะครับ ปีนี้ก็ ผมก็จัดปีแรกนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องครับ รู้สึกว่ากระแสมาแรงครับ คนมักครับ ครับ เห็นตัวเลขนำกันนะพี่น้อง มันสบายใจนะครับ นี่ครับ เอามาแล่นได้ลองวัดมึงบัดนี้
จักสิขึ้นบ่ขึ้นอยู่นี่ เพิ่งติดเกียร์มาว่าหั่น
ไกลแล้วครับ
สิได้ยืมหางเด้อซะก่อนเด้อมื้อแลง
แล่นโลดได้
บ่มีหางมา
ของกันสามเที่ยเลยได้เว้าอยู่นี่
โอ้ เมียโหถือว่าสั้นแฮงนี่เอา
สั้นนั่นแล้วครับ เมตร 6 นี่
เมื่อนั้นมีเสือในอยู่ประมาณนี้บ่ครับ โอ้ ไกลนึงเนาะ ออกเมตร
ครับ
ออก 80 มั้ง 60
นี่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ 20 เมตรสุดท้ายพี่น้อง ตัวนี้ 3 เมตร ก้านลาน ลายเสือนะครับตัวนี้
บ่นี่นะครับ ตัวนี้หลัง อ๋อ นี่บ่ เอ้ย ตับสวัสดนะ บอกเลยเรื่อยนะ หัวหัวหัว
ตัวนี้วัดได้ 140 นะพี่น้อง กี่ดิ
จับหางเลยครับ จับหาง จับหาง ต้องมีจับเข้า ไอ้ตั้มว่าจับหางเลย ไอ้ตั้มเนาะ
ครับ 3 เมตร ตัวนี้ 3 เมตรพี่น้อง นี่ได้สร้างฮ้อน ไอ้เอาหางต่อเลยดิ
จ่ายค่าสมัครลำแรกครับ
โอเคครับพี่
ลำไอ้คมสุดเฟี้ยว
โอเคครับ
ไปเฟี้ยวเรืองแสง เดี๋ยวก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะครับพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
โอเค ไอ้ผมยืมเกียรติเนี่ย มื้อแลงจักว่าผมก็สิขึ้นบ่ขึ้นอยู่นี่
เอาตัวนี้ที่ครับ มันยังบ่ได้